มาสวัสดี เปิดมาก็เพลงแบบเดือดละ เออผมขอเบาหน่อยนะ เดี๋ยวจะไม่ได้ได้ยินเสียง <laughs> โอเค อันนี้ก็คือเดินอู้อู้ เหมือนเราจะเป็นแบบเหมือนแมงมุม อ๋อแล้วเกาะติดด้วย อ๋อ อารมณ์แบบ อู้อู้อ๋อแบบสไปเดอร์แมนอ๋อ อือหือ แบบ เอ้ย คือปัง โอ้โอ้โอ้ลูกซองลูกซอง ฮึบโอ้โอ้โอ้ปืนอะไรนี่ อืม ปรืด ไปเลยสไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมน โอ้อ้าว อ๋อตกด้านข้างไม่ได้ โอเคแล้วก็มีวางอาวุธโอเคเข้าใจ เฮ้ย โอ้ต้องขึ้นไปด้านบนหน่อยได้ ชิวๆอืมโอ้โอ้ลูกซอง สวัสดีฮะ โอเคไม่ยากไม่ยากไม่ยากไม่ง่ายด้วย มาเริ่มเกมกันเลยเดียว โอเคมีปืนพก ชึบ โอ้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  โอ้ยนี่แหละมาสิมาสิ ปะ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  สไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมน โอ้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 อะไรอะน่าสน ว้า โย เออเออเออ เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ย โย โย โยโย โยบบบบบบเฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์ อืมเอ้ยเอ้ยชอบชอบชอบ ชอบกระบอง เฟี้ยวดีเฟี้ยวดีชอบชอบมาด่านสอง ชึบ โอเค โอ้โอ้กระบอง มันนั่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 น เฮ้ยย ยยย เชื่อสไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมนอืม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  โยมาสิมาสิ มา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 นี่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 ปันปันปัน ฮึบสไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมน เอ้ยหยอ ว้าวว้าว เอ้ย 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 เอ้ยเรียบร้อย เฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยวชอบชอบชอบ อ่ะลองเปลี่ยนอาวุธอย่างอื่นบ้าง นั่นไง มันคือ อ่ะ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  เอ้ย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  เฮ้ยสไปเดอร์แมน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย จัมจัมโดดโดดอืมอืม เอ้ย <laughs> ยากนะเนี่ย ควบคุมยาก นิ้วเรายังเป็นสไปเดอร์แมนยังไม่ชำนาญ อ่ะอ๋อด่านสามเปลี่ยนใหม่โอเค เฮ้ยเฮ้ยอาวุธอาวุธ เป็น อะไรครับเนี่ย โอ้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 เดีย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  ทำไมทำกันแบบนี้ เดี๋ยว พ่นพ่นพ่นไฟพ่นไฟพ่นไฟ ไฟมันลุกไฟมันร้อนมันคือความร้อนของไฟอืมอืมเผาเผาเผาไหม้ burn baby burn โอเคถัดไป ดูสิจะมีของอะไรให้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ฉันน่ะ คือ โอ้โอ้โอ้ไม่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  เฮ้ย ปัง จ้ะ โอ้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  จ้ะ ปัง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  no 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 มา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 ในใน เฮ้ย นี่แทงแทงแทงทิ่มแทง เพราะฉันคือสไปเดอร์แมน เฮ้อ โว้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  เฮ้ยยะ โอ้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  เย้ย เย้ย ปัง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  เออมันดีมันดี แปลกๆแต่มันดี โอ้โหต่อไปอะไรเนี่ย โว้ เฮ้ยยยย เฮ้ยปับปับปัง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 เออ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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพนกัน วุบ ชุบ ฉันคือสไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมน เฮ้ย ยะ เฮ้ยยะ เฮ้ย หลบหลบแบบดิจิตอลอุ้ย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  ปัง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  เอ้ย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 ยิงยิงยิง ฮึบ ปัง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  เรียบร้อย easy ง่ายจริงๆเลย เดี๋ยวก็ยากเดี๋ยวก็ง่ายอยู่นี่แหละ ชึบอาวุธ ปาทิ้งโอ้ อ่าอ่าอ่า มานี่สิหวัดดีอืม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  อืม เฮ้ย เอ้ยปัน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  ปัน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  โย้ย โถไม่ทันไม่เป็นไร ชึบ ด่านอะไรเนี่ย อ่ะมา มาดิครับ อู้อู้ โอ้โห ไอวัตถุอันตรายแบบนี้อีกแล้ว ปั๊บ อู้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 ระเบิดอืมอืมอืมบอกเลยรุนแรง เฮ้ย เฮ้ย ยะ ฉันคือสไปเดอร์แมนเฮ้ยไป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 อย่ายุ่งอย่ายุ่งอย่ายุ่ง ฮึบ ฮึบปึ๊บปึ๊บเพจเพจเพจ ไม่อยู่ไม่ยุ่งไม่ยุ่งไม่ยุ่ง ฮึบ เอ้ยมา ปั๊บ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  โย้ย เฮ้ย ยะ ระเบิดเอ้ย โคตรแม่น ไปไปต่อ โอ้ โอ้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 อาวุธ โอ้โหระเบิดอีกแล้วเฮ้ย ไปละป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 ะ เฮ้ยปะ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 ปัง ปัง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  ปัง อุ้ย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  ไม่นะไม่นะไม่นะเพ่นแล้วเพ่นแล้วเพ่นแล้ว เพ่นแล้วจ้า ชุบ เฮ้ยอ่ะ เฮ้ย เอ้ย บึ้ม ไปแล้วปะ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 อืม อืม อืม อืมอืมอืม เอาสิเอาสิ เอาสิเอาสิ มาสิ มาสิมาสิอืมเรียบร้อยตัวแตก ตัวระเบิด มา ขออาวุธแบบแจ่มๆได้ไหม อุ๊ย อย่าเอาระเบิดโอ้โอ้ อืมอืมอืม มาพวกน้องเข้ามาพวกน้องเข้ามา พวกน้องเข้ามา เข้ามาเข้ามา ปังปังปัง ปัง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  โย้ยอืมอืมอืมเกาะทันเกาะทันไปแล้ววุบปัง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 ไม่หนีมายิ่งกว่าจอห์นวิก ปังปังอะ อาวุธอุ้ยไม่ใช่อาวุธ ไปละ เฮ้ย ไม่นะ ปังปังอู้อู้อู้ โว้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 ไปไหนเนี่ย อุ้ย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 โอเคสวัสดีฮะ ยินดีที่รู้จักไปละ ชุบ ปังปัง อืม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  โคตรเท่ โอเค ไปกันต่อ อันนี้ยังไง เอ้ยเอ้ยเอ้ยอาวุธอาวุธ ฮึบ เอ้ย เอ้ย เออ no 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 เอ้ย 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 มาสิ มาสิมาสิมาสิ อย่างแรงเลยนี่ โอ้ด่านใหม่ ด่านนี้ดูแบบซับซ้อนซับซ้อนนะ โอ้โอ้โอ้ร่องรอย อย่า ปรืดเบิร์นเบิร์น เบิร์นเผาเผาไหม้เผาไหม้เผาเผา บอกเลยเผาเผาจังหวะนี้เผา เผาให้หมด เผา เผา อืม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  เผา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  ไหนอยู่ไหน เผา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  เอ้ย โอ้โหลอยไปไกลเกิน ลอยไปไกลก็ไม่ดี มา โอ้โหด่านด่านธรรมดาที่เคยเจอ โอเคพบปืนไว้กัน โอ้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 ปืนนี้มัน มาสิ มาเลย ปั๊บปั๊บปั๊บอืมอืม ไม่ต้องมาใกล้ไม่ต้องมาใกล้ออกไปไกลๆเออ อืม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  อืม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 มาสิมาสิมาสิระยะไกลยังไงก็ดีกว่าระยะใกล้ ปะโถ โอ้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 ไม่อยู่จ้ะไม่รู้จัก ไปละ อุ้ยอุ้ยอุ้ย เอ้ย อืมไม่โดน อืม โอ้ เอ้ยเฮ้ยหลบหลบแบบดิจิตอล ปุ๊บ ปุ๊บไปละเพชรเพชรเพชร อย่าให้มันได้ยิง ไปไปไปเพชรเพชร หนีหนีหนี หนี ปึ๊บ เอ้ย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 อย่าเกาะอย่าเกาะ อย่ามาเกาะเอ้ยขอโทษ เฮ้ย อืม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  อุ้ย อืม เอ้ย เอ้ยเรียบร้อย ยังมีอีกอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหลบได้หลบได้ เอ้ย โอเคครับคลิปนี้ก็ ขอจบความมันไปเพียงเท่านี้โอ้ยมันเหลือเกิน โอเคแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับไป